เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Night Crows กับผม nutserx นะครับ ก็วันนี้นะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะครับ กับเดือนมีนาคมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะว่าสรุปแล้วนะครับ เกมนี้น่าเล่นหรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่เพื่อนๆทุกคนจะต้องรู้ก่อนนะครับ ก็อาจจะเป็นข้อที่อาจจะส่งผลกระทบต่อผู้เล่นใหม่ทุกคนหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครนะครับที่อยากเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ ติดต่อไปที่ร้าน Stella Gold Plus ได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าถูกกว่าการเติมเองแน่นอนนะครับ
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100%ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus
โอเคนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Night Crow อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิ่งใดนะครับที่เพื่อนๆควรรู้ก่อนเล่นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเข้ามาเล่นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ อย่างแรกนะครับเกมนี้นะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นเนี่ยนะครับหลายชั่วโมงนิดนึงไหนจะเคลียร์ quest เสร็จนะครับไหนจะเคลียร์ daily quest เสร็จ ไหนจะเคลียร์ในส่วนของ quest guild เสร็จนะครับก็อาจจะใช้ระยะเวลาในการเล่นเนี่ยค่อนข้างยาวนานนิดหนึ่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเนาะก็อาจจะต้องเสียเวลาในการเคลียร์ดันนะครับหรือว่าเคลียร์ของต่างๆ ให้เสร็จเนี่ยภายในเวลาที่เรามีนะครับก็อาจจะกินเวลาไปสักนิดนึงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับในส่วนของการเล่นนะครับเมื่อเพื่อนๆทำการบอทไปสักระยะหนึ่งยาหมดนะครับหรือว่าในส่วนของของช่วยเหลือเราหมดเนี่ยแล้วเราตายนะครับแล้วก็จะเสียนี่เลยนะครับค่าการฟื้นฟู EXP ด้วยนะครับ 0.5% นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นเลเวลเยอะเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็น EXP ที่มหาศาลมากๆนะครับก็อาจจะต้องใช้ในส่วนของเงินนะครับหรือว่าสามารถที่จะกู้ฟรีได้ แล้วก็สามารถที่จะมีอาวุธนะครับแตกได้เช่นกันนะครับอาวุธแตกก็สามารถซ่อมได้นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของการฟาร์มก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่า monster เนี่ยนะครับยิ่งเลเวลเยอะนะครับหรือว่า quest level สูงๆนะครับอาจจะทำให้ตัวละครของเรานะครับโจมตีนานขึ้น แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการเล่นนานขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับในส่วนของ monster ที่ผมทำการฟาร์มใน quest ปัจจุบันนะครับ 91/130 ไปดูกันเลย โอเคนะครับนี่คือ monster นะครับที่ผมทำการฟาร์มอยู่ปัจจุบันนะครับนี่คือการโจมตีนะครับหรือว่าระยะเวลาโจมตีของ monster ในส่วนของ quest นะครับก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับแล้วก็ monster เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะอึดแล้วก็โจมตีที่จะแรงมากๆนะครับก็อาจจะต้องเสียทั้งในส่วนของ HP แล้วก็ในส่วนของระยะเวลาในการฟาร์มด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยครับก็อาจจะส่งผลให้กับผู้เล่นที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเช่นกันนะครับเพราะว่าเกมนี้บอกได้เลยว่าอาจจะต้องเปิดฟาร์ม 24 ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับเพราะเกมนี้นะครับจะต้องใช้ในส่วนของทรัพยากรในการฟาร์มนั่นเองนะครับ นี่นะก็จะเป็นเหตุการณ์ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราตายนะครับนี่นะครับก็จะเสีย EXP 5.0% นะครับก็ถ้าเกิดเลเวลสูงๆเนี่ยอาจจะเป็น EXP ที่เยอะมากๆนะครับเราก็กดเกิดได้เลย หลังจากที่เรากดเกิดมาแล้วนะครับนี่เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันจะขึ้นในส่วนของสถานะผิดปกตินะครับก็คือ EXP เราหายไป 0.5% นะครับสามารถที่จะกู้ได้ฟรีนะครับก็กู้ได้ฟรีไม่เกิน 5 รอบนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีอาวุธม่วงนะครับหรือว่าโชคดีนะครับเปิดได้อาวุธม่วง หรืออาวุธสีทองนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆนะครับแต่สำหรับใครนะครับที่ไม่สามารถที่จะมีอาวุธทองหรือว่าอาวุธม่วงได้นะครับอาจที่จะต้องใช้ในส่วนของสีเขียวนะครับหรือสีฟ้าไปเนี่ยนะฮะก็อาจจะทำการ ฟาร์มนะครับหรือว่าทำภารกิจหรือทำ quest ต่างๆเนี่ยได้ช้าลงเข้าไปอีก อันนี้ก็จะมีในส่วนของระยะเวลามากำหนดด้วยนะครับ เนื่องจากเรานะครับไม่ได้รับเอฟเฟกที่มากพอนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาในการฟาร์มมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ และรวมไปถึงในส่วนของสัตว์ขี่ด้วยนะครับ สัตว์ขี่ส่งผลอย่างไรนะครับ สัตว์ขี่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ มีแค่ tier สีเขียวนะครับ หรือว่าสีดำเนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็คือ 1 เลยนะครับ ระยะในการเดินนะครับอาจจะไกลมากขึ้นหรือว่าอาจจะช้าลงนะครับ ถ้าเกิดเราใส่สีฟ้านะครับ ตัวละครของเราก็จะวิ่งเร็วมากขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราใส่สีเขียวนะครับ ก็อาจจะวิ่งช้าลงนะครับ แต่ให้ดีนะครับก็อาจจะต้องใช้สีม่วงนั่นแหละนะครับ ถึงจะโอเคที่สุดนะครับ base พื้นฐานในการใช้อาวุธและสัตว์ขี่นั่นเองนะครับ นี่ยังไม่รวมในส่วนของนี่เลยนะครับ เครื่องร่อนของเราด้วยนะครับ ก็เครื่องร่อนเนี่ยผมจะบอกว่าทุกอย่างนะครับมี status ประกอบทั้งหมดนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น item ชิ้นไหนนะครับ จะส่งผลให้กับตัวละครของเราทั้งสิ้นนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะทำให้ตัวละครของเรานะฮะ ได้ status พิเศษและสามารถที่จะฟาร์มนะครับได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะต้องรับทราบทั่วกันนะครับ ว่าทุกอย่างในเกมนี้นะครับส่งผลกับตัวละครที่สุดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่จะต้องใช้ระยะเวลาเล่นแรมปีก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าอะไรเอามาดูกันนี่เลยนะครับสำหรับระบบ craft นะครับกว่าจะ craft ของได้แต่ละชิ้นนะครับ ก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ และเยอะมากๆนะครับ เพราะว่ามีอุปกรณ์หลายหลากมากมายนะครับ ให้เราทำนะ เราก็ต้องมานั่งเปิดบอทนะครับ ก็ใครนะครับที่มีในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่ามือถือที่สามารถปล่อยบอทได้ทั้งวันทั้งคืน อันนี้ก็ถือว่าโอเคไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นนะครับที่เป็นสายเติมน้อยอยู่แล้วนะครับ หรือว่ามีงบประมาณที่จำกัดนะครับ หรือว่างบประมาณไม่มากนะครับ อันนี้ก็จะต้องขยันคูณ 2 หน่อย เพราะว่าถ้าเกิดสายเติมเนี่ยทั้งเติมทั้งขยันนะครับ ก็อาจจะทำให้มีความเหลื่อมล้ำกันนิดนึงนะครับ อันนี้มีอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมประเภทนี้นะครับ ใครเติมก็เทพ ใครไม่เติมก็ตามสภาพก็คงไม่ต้องดราม่าอะไรกันขนาดนั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้นะครับสามารถที่จะหาเพชรได้ฟรีๆหากคุณโชคดีนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์สีม่วงนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของของ craft อะไรต่างๆ ของ drop อะไรต่างๆนะครับ drop จาก monster ทั่วไปก็สามารถที่จะขายและมาเอาเพชรมาซื้ออย่างอื่นได้นั่นเองนะฮะ ในส่วนต่อมานะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่อาจจะดูเหมือนง่ายนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเลเวล36 ขึ้นไปนะครับ1วันนะครับเพื่อนๆอาจจะเวลไม่อัพเลยก็เป็นได้นะครับเพราะว่าเกมนี้บอกได้เลยว่าเล่นยากมากๆนะครับในช่วงแรกเนี่ยเหมือนหลอกให้ทุกอย่างมันง่ายไปหมดนะครับพอเราเติมไปแล้วเราลงทุนไปแล้วสรุปแล้วมันยากมากนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องคิดดีๆนะครับผมก็เลยมาสรุปให้ฟังว่าจะต้องเจออะไรบ้างอ่ะอย่างแรกเลยนะครับสรุปให้ฟังอีกทีนึงหลังจากสร้างตัวละครมานะครับเพื่อนๆอาจจะต้องทำการรัว quest เลยนะครับให้ถึงเลเวล35 ให้เร็วที่สุดนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องมาทำเคลียร์ดันต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ dungeon เนี่ยก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะใช้ระยะเวลาในการลงนานด้วยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของห้องฟาร์มอีกนะครับเพื่อนๆจะต้องมาฟาร์มในส่วนของห้อง EXP นู่นนี่นั่นอีกนะครับเป็นระยะเวลากี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงก็ว่ากันไปนะครับ1วันเนาะแล้วก็จะต้องมาเคลียร์ quest ในส่วนของ quest daily ด้วยนะครับแล้วก็ quest ต่างๆและยังไม่พอนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องมาทำการหาของ drop ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้รับ EXP ฟรีนั่นเองในส่วนของค่า PVE ต่างๆนั่นเองนะครับนี่มันก็จะมีค่าบอกอยู่นะครับอย่างเช่นสะสมครบอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะได้รับในส่วนของ status ต่างๆเพื่อเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าเกมนี้เป็นเกมนักสะสม1เกมเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับผมบอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเกมหลักหรือว่ากำลังหาเกมหลักอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนนะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เกมหลักอยู่แล้วนะครับก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะเพราะว่า quest แต่ละ quest นี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับการตี monster เพราะ monster มันโหดมาก นะครับเรื่องต่อมานะครับเพื่อนๆทุกคนจะต้องหากิลให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่ากิลนะครับจะส่งผลให้กับตัวละครของเราค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึงในส่วนของการทำ quest ภารกิจต่างๆนะครับแล้วก็การบริจาคกิลแล้วก็เราสามารถที่จะทำการโจมตีบอสกิลได้นั่นเองนะครับแล้วก็บอสกิลนะครับเป็นสิ่งสำคัญกับตัวละครเราค่อนข้างมากนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับในส่วนของเกม Night Crows นะครับก็เป็นเกมที่ใช้ skill ในการโจมตีไม่เยอะมากนะครับสำหรับในการฟาร์มแต่ skill ที่ส่งผลเยอะที่สุดนะครับก็คือน่าจะเป็นในส่วนของ skill passive นั่นเองนะครับก็จะส่งผลให้กับตัวละครเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สร้างความแตกต่างระหว่างอาชีพด้วยนะครับสำหรับในส่วนของ skill บาง skill นะครับก็อาจจะต้องใช้เงินเป็นล้านล้านเลยนะครับในการซื้อ skill หรือว่าทำการเรียน skill รวมไปถึงการอัปเกรด skill ด้วยแล้วก็ในส่วนของ skill โจมตีนะครับก็ใช้เช่นกันนะครับก็อาจจะต้องใช้เงินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะรวมๆแล้วนะครับ30 50 ล้าน100 ล้านก็เป็นได้สำหรับตัวละครของผมนะครับก็มีเงินอยู่ที่6ล้านนะครับแต่ skill นะครับอาจจะอยู่ที่9ล้านนะครับถึงจะสามารถทำการซื้อได้นะก็นี่ก็จะคือความยากอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของการหาเงินมาซื้อ skill นั่นเองนะครับแล้วก็ skill เนี่ยก็จะจำกัดด้วยแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของการใช้ mana ด้วยเช่นกันนะครับก็บอกได้เลยว่ายากมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ทราบนะว่าเพื่อนๆจะเจออะไรบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของการ craft ด้วยนะครับในส่วนของการสะสมหรือว่าการหาอาวุธสีม่วงด้วยนะครับที่จะต้องมีนะครับรวมไปถึงในส่วนของการเข้าใจในส่วนของระบบต่างๆนะครับแล้วก็ quest ต่างๆด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมบอกเลยว่าหากิลหาเพื่อนรับรองไม่เบื่อแน่นอนนะครับก็ยังไงนะครับก็ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาก็ยังไงนะครับก็ฝากติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับสำหรับเกม Night Crows นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาทำการเล่นให้ดูนะครับวันเปิดจริงเลยแล้วก็ผมจะทำการรีวิวทุกอย่างให้เพื่อนๆดูให้หมดนะครับสำหรับเกมนี้นะว่าสุดท้ายแล้วจะน่าเบื่อหรือจะน่าเล่นนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผม nutserX นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในไลฟ์แล้วกันนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย